สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะ ช่องพังแม่วงเดือนนะคะ สวัสดีนะคะ เช้าวันทำงานอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ อย่างที่เห็นนะคะ พาสองแม่ลูกนะคะ ออกมาชิลๆนะคะ ออกมาเดินนะคะ ข้างนอกนะคะ ทำงานนะคะ ทำงานไปด้วย แล้วก็ได้ชิลไปด้วยนะคะ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันนะคะ ก็พาไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็จะพาไปสัก สองที่แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเลยนะคะ น้องควานอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่เดินไปนะคะ จะถ่ายช่วงที่ถึงแล้วอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดรับชมกดติดตามให้ด้วยนะคะ แวะตลอดทางค่ะ มีของกินตรงไหนก็แวะตรงนั้นนะคะ ไปแบบไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนรถขายโอ่ง <laughs> ดูอ้วน อ้วนจะเข้าไปสวนหญ้าเขาแล้วนะ อ้วนเอ้ยอ้วน โอ้บุญเหลือ อันนี้เราก็มาอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องควานจะตัดตัดเป็นที่ที่ไปเลยแล้วกันเนาะ อาจจะไม่ได้ถ่ายตรงช่วงที่เราเดินทางมานะคะ อันนี้ก็อีกที่หนึ่งนะคะ เดินมาจากตรงเมื่อกี้เนาะ ก็เดินมาเรื่อยๆค่ะ ตรงไหนมีของกินก็มาให้เขากินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาทำงานงานที่เรารัก อันนี้คืองานนะคะ ได้กินด้วยได้เล่นด้วย จะมียอดใบไผ่นะคะ เห็นไหมต้นไผ่แบบเขียวๆเลยนะคะ อยู่ทางด้านขวาทางด้านนู้นนะคะ ให้เขาเลือกกินเลยนะคะ กินอยากกินก็กิน ไม่อยากกินก็เล่นนะคะ ก็ทั้งกินทั้งเล่น น้องบุญเหลือหายไปไหนเนาะ น้องอ้วนนี่ จ๊ะเอ๋ออกมาแล้วนะคะ ดู <laughs> ดูรอดรอดแม่ออกมาเลยนะเนี่ย ถ้ารอดท้องได้ก็จะรอดนะคะ คิดว่าตัวเองยังเด็กน้อยอยู่นะคะ เด็กชายอ้วนเหลือนะคะนี่ อ้วนเหลือเองครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็จะสี่ขวบแล้วนะคะนี่ ยังเล่นสนุกอยู่กับแม่อยู่เลยนะคะ เชือกอื่นเขาโตกันหมดแล้วนะคะ เขารู้อ่า รู้นั่นรู้นี่หมดแล้ว เหลือน้องอ้วนนะคะ ยังยังเล่น อ่ายังเล่นเล่นสนุกไปวันๆนะคะ แต่ว่าน้องก็ทำงานนะคะ เพราะว่าอันนี้คืองานของน้องเนาะ งานของช้างแต่ละเชือกมันจะไม่เหมือนกันนะคะ อยู่คนคนละโครงการนะคะอ่าหน้าที่ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ น้องอ้วนคือถือว่าชิลที่สุดแล้วนะคะ ในบรรดาช้างเด็กนะคะ อ่าน้องอ้วนคือชิลมาก ดูชิลไม่ชิลดูนะคะ นี่คือการทำงานนะ อืมทุกที่คือที่นอนนะคะ นอนอย่างเดียวนะคะ นอนแล้วนอนอีก นอนแล้วนอนอีก นอนเสร็จก็ตื่นมากิน ลุกขึ้นมากิน กินเสร็จก็นอนอีกนะคะ ทุกที่คือที่นอนของน้องบุญเหลือนะคะ ดู แม่ลูกสายธรรมชาตินะคะ อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับดิน อยู่กับป่านะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ อืม ปะแป้ง <laughs> พากันปะแป้งแล้วนะคะ ดูมีความสุขนะคะ พาเขาออกมาอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความสุข ยิ่งได้อยู่กับ เอ่อ ลูกได้อยู่กับแม่ แม่ได้อยู่กับลูก ก็จะยิ่งมีความสุขนะคะ ดูอ้วน เออ นอนอย่างเดียวนะคะ นอนจนดูแม่ แม่ก็เป็นห่วงหันดาก เพื่อจะให้ลูกอยู่ใต้ท้องไงคะ เพื่ออ่า เพื่อป้องกันอันตรายให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะ ลูกก็ยังเด็กในสายตาของแม่เนาะ เห็นลูกนอนเล่นก็จะเอา อ่า ก็จะเอาตัวเองเนี่ย ไปกันลูกไว้ให้ลูกได้อยู่ใต้ท้องแม่ ลูกก็สนุกใหญ่เลยดู โอ้ยนะ ความรักของแม่นะคะดู แม่ลูกคู่นี้นี่ อ่า แยกกันไม่ขาดสักทีนะคะ เพราะว่าต้องทำงานด้วยกันอย่างนี้นะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ด้วยหน้าที่นะคะ หน้าที่การทำงานนะคะ ก็เลยทำให้ต้อง อ่า มาเจอกันทุกวันทุกวันนะคะ อ่า ไม่เหมือนช้าง ช้างเด็กเชือกอื่นๆ ทั่วๆไปนะคะ ก็จะมีทั้งเจอกันบ้าง ไม่ได้เจอกันบ้างนะคะ แต่อันนี้คือได้เจอกันทุกวันนะคะ เดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ อ่า มาอีกที่หนึ่งตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ น้องควานอ่าใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะคะ ในการถ่ายนะ อ่า โทรศัพท์เครื่องเมื่อกี้แบตมันไม่ได้มี มันไม่ มัน มันไม่มีนะคะ แบตหมดไม่ได้ชาร์จมานะคะ อันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จบจากตรงนี้ก็จะพาน้องกับแม่นะคะ กลับบ้านนะคะ ไป อ่า ไปอาบน้ำพักผ่อนนะคะ ที่โรงช้างนะคะ โรงช้างใครโรงช้างมันนะคะ ก็คือเดี๋ยวแยกย้ายกันนะคะ ตรงนี้เลยนี่ดูน้องอ้วน น้องอ้วนแบบชิลมาก เล่นแบบเต็มที่มากนะคะ ความสุข เด็กก็คือเด็กเนาะ เด็กยังไงก็เป็นเด็กอยู่วันยังค่ำ ก็ทุกที่คือที่นอนเหมือนเดิมนะคะ กล้องนี้ กล้องนี้คือมันตกบ่อยแล้วนะคะ มันก็เลย อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เลนกล้องนะคะ เลนกล้องก็แตกด้วยนะคะ อันนี้คือสู้ชีวิตมากนะคะ สู้ชีวิตมาก แต่ก็พอได้ได้เห็นอยู่นะคะ แต่มันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรเนาะ มันไม่ค่อยชัดนะคะ เนี่ย อย่างที่เห็นแหละ มัน มันจะหมองๆนะคะ แต่ก็พอเห็นน้องอ้วนอ้วนอยู่นะคะ ดิ ดูน้องทำท่า ขนาดโตเป็นหนุ่มแล้วนะ ยัง ยังเล่นแบบ โอ้ย น้องอิสระค่ะ น้องก็เลยอารมณ์ดีนะคะ น้องสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ นี่อารมณ์ดีด้วยนะคะ ดู เวลา เวลาเล่นก็เล่นนะคะ เวลากินก็กินนะคะ ดูน้อง โอ้โห บุญเหลือ โอ้ บุญเหลือเล่นอะไรดูตัวแดงเลยนะคะ ตอนมาตัวดำ ตอนกลับตัวแดงนะคะ ตัวไม่แดงไม่มีแรงเดินอย่างว่า <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังแม่วงเดือนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องอ้วนด้วยนะคะ ดูเด็กชายอ้วนเหลือ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ติชมได้นะคะ สวัสดีจ้า